ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็จะกลับมาเจอกับครูหมิวอีกแล้วในเรื่องของการเรียนคณิตศาสตร์ระดับชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นเนื้อหาเรื่องที่สองสำหรับเรื่องรูปสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็วันนี้ครูมีกิจกรรมดีๆมาฝากสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมการเรียนออนไลน์กับครูในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการสะสมคะแนนพิเศษสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วมการตอบคำถามระหว่างการเรียนออนไลน์กับครู การตอบคำถามนั้นเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างในการตอบให้ ให้นักเรียนนะคะพิมพ์ชื่อ ชั้นแล้วก็เลขที่พร้อมกับคำตอบ คำถามจะอยู่ในระหว่างการสอน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักเรียนดูคลิปไม่จบหรือกดข้ามไปข้ามมา ก็อาจจะพลาดโอกาสในการสะสมคะแนนพิเศษนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งในการสะสมคะแนนนั้น ครูและครูยุวดีก็จะนำรายชื่อนักเรียนนั้นนะคะ ไปเช็คตามใบรายชื่อเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ตอบคำถามแล้วอย่ามา ครูคะทำไมหนูไม่ได้คะแนนแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าครูให้โอกาสให้สิทธิ์กับทุกคนในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการตอบคำถามเลยดีกว่าค่ะ อ่าสำหรับตัวอย่างการตอบคำถามนะคะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามในช่องแสดงความคิดเห็น ด้านล่างคลิปวิดีโอใน YouTube นะคะ มันจะมีช่องสำหรับเขียนความคิดเห็นอยู่นะคะ ในการพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ตอบแค่หนึ่งครั้ง โดยในหนึ่งครั้งนั้น นักเรียนต้องเขียนชื่อ อ่าเด็กหญิงอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างของครูนะคะ ก็เด็กหญิงสุธิตาเจิมจุล ชั้นป ห้าทับเจ็ด เลขที่ ยี่สิบห้า ใครชื่ออะไรห้องไหนเลขที่เท่าไหร่ใส่ให้ครบนะคะ จากนั้นคำตอบครูมีกี่ข้อไม่รู้สิ ให้นักเรียนเขียนตั้งแต่ข้อที่หนึ่งก็เขียนหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ ตอบอะไรบ้าง อย่างเช่นของครูนะคะ ข้อที่หนึ่งครูตอบว่ารูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ อันนี้คือคำตอบของข้อที่หนึ่งครู แต่ข้อที่สองครูก็จะตอบว่ารูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน แต่ถ้าคำถามครูมีสาม มีสี่ หรือห้าข้อ นักเรียนก็ต้องเขียนไปจนถึงข้อที่ห้านะคะ พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย อ่ะ อย่าลืมนะคะ คะแนนนี้มีผล ต่ออ่า คะแนนในปลายภาค เพราะฉะนั้นก็เก็บสะสมกันไว้เยอะๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราเรียนเรื่องเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็ต้องรู้ก่อนว่าเส้นทแยงมุมนั้นคืออะไร นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ มีใครนึกออกไหมเอ่ยว่าเส้นทแยงมุมคืออะไร อ่า ถ้าใครรู้ก็ตอบมาได้เลยนะคะ สำหรับเส้นทแยงมุมนั้นนะคะก็คือ เส้นทแยงมุมคือเส้นตรงที่จุดปลายทั้งสองข้างอยู่ที่จุดยอดมุม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันของรูปสี่เหลี่ยม เจอคำอธิบายแบบนี้นักเรียนพอจะนึกภาพตามออกไหมคะ สำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกมาดูภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่นรูปสี่เหลี่ยม A B C D อ่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีเส้นทแยงมุมอยู่ตรงไหน ถ้านักเรียนเห็นแค่รูปนี้นักเรียนมองเห็นไหมคะว่ามีเส้นทแยงมุมอยู่ตรงไหน ยังไม่เห็นใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าเส้นทแยงมุมอยู่ตรงไหน ให้นักเรียนลากเส้นทแยงมุมตามความหมายเลยค่ะ เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมนั้นจะอยู่ตรงอะไร อ่า เส้นทแยงมุมก็คือเส้นตรงสองเส้น ที่ อ่ะ เส้นตรงที่จุดปลายทั้งสองข้างอยู่ที่จุดยอดมุม อยู่ที่จุดยอดมุมนะคะ จำคำนี้ไว้เลยจุดยอดมุม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันของรูปสี่เหลี่ยม แปลว่ามุมนั้นจะต้องอยู่ตรงข้ามกัน เราไปดูเลยค่ะว่าเป็นยังไง อ่า อันนี้นะคะ เส้นทแยงมุมเส้นแรกคือเส้น เอ ซี เอ ซี คือเส้นทแยงมุมเส้นที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ดี บี คือเส้นทแยงมุมเส้นที่สอง จากรูปเราจะเห็นว่าเส้นทแยงมุม เอ ซี คือเส้นที่ลากจากมุม A ไปยังมุม C อันนี้นะคะตามความหมายเลย โอเคไหมคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถคอมเมนต์ถามครูได้ใน ในใต้คลิปเลยนะคะ ต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำกิจกรรมสำรวจเส้นทแยงมุมกัน นักเรียนมีหนังสือใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปิดหนังสือตามครูเลยค่ะ เปิดหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานเล่มที่สองนะคะ เปิดไปหน้าที่เก้าสิบหกนะคะ นักเรียนจะเจอกิจกรรม แล้วก็ตารางแบบนี้จะอยู่ในหน้าที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมทุกรูปในหนังสือหน้าเก้าสิบหกและหน้าเก้าสิบเจ็ดนะคะ จากนั้นจะให้นักเรียนพิจารณาสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมตามคุณสมบัติที่อยู่ในตารางเลยค่ะ ถ้าสมบัติตรงกับข้อไหนให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกในตารางช่องนั้นโอเคไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยค่ะ อ่า รูปสี่เหลี่ยมชนิดแรกนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเส้นทแยงมุมยังไงบ้างคะ นักเรียนลากเส้นทแยงมุมเลยค่ะ ให้เวลาสามวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ได้ไหมคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นอย่างไรกันบ้าง รูปแรกนะคะ อ่า รูปที่สองค่ะ และรูปที่สาม เป็นยังไงคะ นักเรียนวาดเส้นทแยงมุมได้ตามของครูหรือเปล่าเอ่ย ถ้าใครวาดไม่ได้นักเรียนลองค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สมบัติข้อที่หนึ่งนะคะ เส้นทแยงมุมมีความยาวเท่ากัน สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเส้นทแยงมุมที่มีความยาวเท่ากันจริงหรือไม่ นักเรียนคิดว่าจริงไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจสอบความยาวของเส้นทแยงมุม สิ่งที่ใช้ในการตรวจสอบคืออะไรคะ ครูคิดว่านักเรียนมีคำตอบในใจอยู่แล้วอ่าสำหรับสิ่งที่ใช้ในการตรวจสอบความยาวของเส้นทแยงมุมนั่นก็คือไม้บรรทัดค่ะ ให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมา แล้วก็ทำการวัดความยาวของเส้นทแยงมุมทุกเส้นที่เห็นในรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปแรกนะคะ เมื่อครูวางบรรทัดไปครูวัดความยาวได้ สี่จุดสอง เซนติเมตร นักเรียนได้เท่าครูหรือเปล่าคะ ต่อไปค่ะ วัดความยาวได้ สี่จุดสอง เซนติเมตร เช่นกัน ต่อไปนะคะ รูปที่สอง เส้นทแยงมุมเส้นแรกครูวัดความยาวได้ สามจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ เส้นที่สองค่ะ ครูวัดความยาวได้ สามจุดสี่ เซนติเมตร ต่อไปรูปที่สามนะคะ เส้นแรกครูวัดความยาวได้ ห้า เซนติเมตร และเส้นที่สองครูก็วัดความยาวของเส้นทแยงมุมได้ ห้า เซนติเมตร จากคุณสมบัตินี้แปลว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเป็นยังไงคะนักเรียน ใช่ค่ะ เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนั้นยาวเท่ากัน เราสามารถนำความรู้นี้ไปสรุปในตารางได้เลยค่ะ ว่ารูปสี่เหลี่ยมนั้นมีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะคะ ต่อไป คุณสมบัติข้อที่สองก็คือเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันจริงหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ รูปแรกนะคะ การวัดว่าเส้นทแยงมุมนั้นยาวเท่ากันให้เราวัดจากจุดปลายนะคะ จุดปลายก็คือที่จุดยอดมุมตรงนี้ วัดมาถึงตรงจุดตัดที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นจุดตัดที่เป็นรอยกากบาทนะคะอ่ะทีนี้รูปแรกนะคะครูวัดความยาวมาจากจุดที่ครูวงกลมจุดแรกมายังจุดที่สองนักเรียนอ่านความยาวได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร แล้วอีกฝั่งหนึ่งล่ะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจากจุดตรงกลางที่เป็นจุดตัด นักเรียนเห็นจุดสีเหลืองๆครูใช่ไหมคะ วัดมาที่มุมตรงข้ามของจุดแรกนะคะ ค่ะ วัดไปค่ะ ใช่ค่ะ ครูวัดความยาวได้ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร เช่นกัน อ่ะ ไปดูอีกเส้นหนึ่งเลยค่ะ การวัดเหมือนเดิมนะคะ วัดจากมุมฝั่งหนึ่งไปยังที่จุดตัดนะคะ ค่ะ เส้นนี้นะคะ จุดแรกครูก็วัดได้ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร และอีกด้านหนึ่งครูก็วัดได้ สองจุดหนึ่ง เซนติเมตร เช่นกันค่ะ อีกสองรูปให้นักเรียนทำการวัดไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนติเมตรนะคะ อีกด้านหนึ่งครูก็ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนติเมตร ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนติเมตร แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนติเมตร และรูปสุดท้ายค่ะ ครูขออนุญาตไปอย่างไวนะคะ ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ได้ สองจุดห้า เซนติเมตร เท่ากันนะคะ แล้วก็ สองจุดห้า ค่ะ จากการวัดของเรานั้นสรุปได้ว่าเส้นทแยงมุมนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันค่ะ เราก็นำความรู้นี้มาสรุปในตารางได้เลยค่ะ แปลว่าเส้นทแยงมุมของเราของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้น แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันเนื่องจากทั้งสองฝั่งจะมีความยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณสมบัติข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งโดยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นจะแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง เพราะว่าทั้งสองเส้นนั้นถูกแบ่งครึ่งเท่ากัน ดังนั้นคุณสมบัติข้อนี้จึงไม่ใช่สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สี่ มุมเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากจริงไหมคะ อ่า นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับวัดขนาดมุมมาหรือยังคะ เมื่อไหร่ที่ต้องตรวจสอบเกี่ยวกับมุม สิ่งที่เราต้องนำมาคือไม้โปรเทคเตอร์ ชนิดครึ่งวงกลมหรือชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ หยิบขึ้นมาหนึ่งชนิดค่ะ และเราไปตรวจสอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปแรกคือรูปสีเขียวนะคะ ครูก็จะนำครึ่งวงกลมนะคะ เอามาวางที่ ให้จุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมนั้นวางที่ตรงจุดตัดตรงกลางพอดี นักเรียนจะวางด้านไหนก็ได้นะคะ แต่ของครูขออนุญาตวางด้านนี้เนาะ อ่า เมื่อเราวางครึ่งวงกลมลงไปแล้วเราอ่านค่ามุมได้เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ ของครูอ่านค่าได้ เก้าสิบ องศาค่ะ ซึ่ง เก้าสิบ องศานั้นก็คือมุมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ มุมฉากค่ะ ต่อเลยนะคะ รูปที่สอง ได้ เก้าสิบ องศาเช่นกัน นั่นก็คือเป็นมุมฉากนะคะ และรูปที่สามค่ะ เห็นไหมคะว่าครูจะวางครึ่งวงกลมในลักษณะที่แตกต่างกัน เพื่อให้นักเรียนเห็นว่าเราวางด้านไหนของมุมก็ได้ เราสามารถตรวจสอบได้ขนาดเหมือนกันนะคะ ค่ะ เมื่อครูวางด้านนี้พบว่าได้ เก้าสิบ องศาและเป็นมุมฉากเช่นกันค่ะ จากทั้งสามรูปนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปตารางได้ว่าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันเลยเนาะ อันดับแรกเลยค่ะ เมื่อเจอรูปนักเรียนต้องทำการลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งสามรูป เดี๋ยวนักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ ที่สี่เหลี่ยมรูปแรก เราก็ลากเส้นทแยงมุมได้สองเส้นใช่ไหมคะ รูปที่สองเลยค่ะ ค่ะ ได้เส้นทแยงมุมสองเส้นเช่นกัน ต่อไปรูปที่สาม ได้เหมือนคุณครูไหมคะ อ่า นักเรียน ทำได้เท่าคุณครูไหมคะ ทั้งสามรูปจะมีเส้นทแยงมุมรูปละสองเส้นใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ในตารางบอกให้เราพิจารณาคุณสมบัติข้อแรกคือ เส้นทแยงมุมมีความยาวทำไมคะ อ่า เส้นทแยงมุมมีความยาวเท่ากัน จริงหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันเลยค่ะว่าเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นยาวเท่ากันจริงหรือไม่ ค่ะ เรานะคะก็จะมาทำการวัดความยาวของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมทั้งสามรูปนี้นะคะ มาที่รูปแรกเลยค่ะ ค่ะ รูปแรกนะคะ คุณครูวัดได้ สามจุดแปด เซนติเมตรนะคะ ค่ะ รูปที่สอง เส้นที่สองค่ะ ครูวัดความยาวได้ สามจุดแปด เซนติเมตรเท่ากัน อ่า นักเรียนคะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในการวัดความยาวของเส้นทแยงมุมแต่ละรูปของนักเรียนอาจจะมีความยาวมากกว่าหรือน้อยกว่าของคุณครูก็ได้ เนื่องจากคุณครูสร้างรูปใหม่ในสไลด์เนาะ ก็อาจจะมีความกว้างความยาวนั้นคลาดเคลื่อนกัน ทำให้มีผลต่อเส้นทแยงมุม เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าหากว่าวัดความยาวของเส้นทแยงมุมแล้วได้ไม่เท่ากับคุณครูเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่สองค่ะ รูปที่สองเส้นแรกนะคะ คุณครูวัดความยาวได้สี่เซนติเมตร เส้นที่สองค่ะ ได้สี่เซนติเมตร รูปที่สามนะคะ ความยาวเส้นแรก วัดได้ สี่จุดหก เซนติเมตร และความยาวของเส้นทแยงมุมเส้นที่สอง คุณครูวัดได้ สี่จุดหก เซนติเมตรค่ะ จากทั้งสามรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าเส้นทแยงมุมในรูปที่หนึ่งนั้นก็จะมีความยาวเท่ากันทั้งสองเส้น รูปที่สองและรูปที่สามก็เช่นเดียวกัน เส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนั้นก็คือมีความยาวเท่ากัน แปลว่าสรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้น มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการพิจารณา สมบัติข้อที่สองนะคะ ก็คือเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับการวัดว่าเส้นทแยงมุมนั้นแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันหรือไม่ วิธีการวัดก็เช่นเดียวกับการวัดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ คือการวัดจากที่จุดยอดมุมจุดใดจุดหนึ่งนะคะ มาที่จุดกึ่งกลางหรือจุดตัดตรงกลางนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนก็วัดไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะ ครึ่งแรกนะคะของเส้นทแยงมุมเส้นแรก คุณครูวัดได้ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือ จากครูวัดจากจุด ที่จุดตัดนะคะ จุดตัดตรงนี้ วัดมาที่จุดยอดมุมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วัดได้ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรเช่นกัน ต่อไปนะคะอีกเส้นหนึ่งนะคะ ครูวัดได้ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร และอีกด้านหนึ่งก็ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร อีกสองรูปเดี๋ยวนักเรียนวัดเองเลยนะคะ แล้วครูก็จะไปอย่างไวนิดนึงเนาะ อ่า รูปนี้นะคะ เส้นแรกได้ครึ่ง ครึ่งแรกก็สองเซนติเมตร ครึ่งที่สองก็สองเซนติเมตร อีกเส้นหนึ่งก็ได้สองกับสองเซนติเมตรเช่นกัน ต่อไปรูปที่สามนะคะ เส้นแรกนะคะในครึ่งหนึ่ง ครึ่งแรกครูวัดได้ สองจุดสาม อีกครึ่งหนึ่งวัดได้ สองจุดสาม เท่ากันเลยค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ ได้ สองจุดสาม และ สองจุดสาม เซนติเมตร เห็นไหมคะ ตรงจุดตัดนะคะ ไปถึงจุดยอดมุมแต่ละด้าน ปรากฏว่า ความยาวของเส้นทแยงมุมมาถึงจุดตัดนั้นมีความยาวเท่ากันหมดเลย นั่นหมายความว่าเส้นทแยงมุมนั้นมีการแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เอามาสรุปในตารางได้เลยค่ะ ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สามนะคะ เส้นทแยงมุม เพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง แปลว่าต้องมีเส้นทแยงมุมที่ถูกแบ่งครึ่งเพียงแค่เส้นเดียวใช่ไหมคะ แต่จากผลที่ได้ใน สมบัติข้อที่สองนั้นบ่งบอกว่าเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนั้นถูกแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นสมบัติข้อนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อไปดูสมบัติข้อที่สี่นะคะ สมบัติข้อที่สี่บอกว่าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เดี๋ยวเราไปตรวจสอบด้วยอุปกรณ์การวัดมุมเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงการวัดอาขนาดของมุม เพราะคุณสมบัติข้อที่สี่บอกว่าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก เรามาวัดกันเลยค่ะว่าเป็นมุมฉากจริงหรือไม่ ค่ะ ที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปแรกนะคะ รูปสีฟ้า ครูวัดขนาดของมุมนะคะ วัดได้ หนึ่งร้อย องศานะคะ นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าครูวัดฝั่งไหน ต่อไปรูปที่สองนะคะ ค่ะ คุณครูวัดได้ หกสิบ องศาค่ะ และรูปที่สามนะคะ ครูวัดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ การวัดขนาดของมุมไม่จำเป็นว่านักเรียนจะต้องวัดมุมเดียวกับคุณครู นักเรียนสามารถวัดมุมที่อยู่คนละด้านกับครูก็ได้ อย่างเช่นรูปแรก ครูวัดฝั่งนี้ที่ได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย องศาใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะวัดด้านนี้ก็ได้ ว่าได้กี่องศา หรือจะวัดด้านตรงข้ามกับของครูก็ได้ เช่นกันค่ะอีกรูปหนึ่งก็คือรูปสีน้ำตาล ไม่จำเป็นต้องวัดด้านที่เป็น หกสิบ องศาใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถวัดด้านนี้ก็ได้ หรืออีกฝั่งหนึ่งก็ได้ โอเคไหมคะ นักเรียนแค่วัดออกมาแค่มุมเดียวแล้วดูว่าเส้นทแยงมุมนั้นตัดกันเป็นมุมฉากหรือไม่ ถ้าหากว่ามีมุมใดมุมหนึ่งที่ตัดกันเป็นมุมฉาก มุมอื่นก็จะเป็นมุมฉากเหมือนกันถูกไหมคะ แต่ในเมื่อมีมุมหนึ่งที่ไม่ใช่มุมฉาก เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่มุมอื่นนั้นจะเป็นมุมฉากค่ะ เพราะฉะนั้นจากรูปนี้แต่ละรูปนั้นไม่มีอันไหนที่เป็นมุมฉากเลย ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่า เส้นทแยงมุมนั้นตัดกันไม่เป็นมุมฉากนะคะ ดังนั้นในสมบัติข้อที่ว่าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนั้น ไม่จริงเลยค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็ แล้วก็นะคะ มาถึงคำถามปริศนาของเราแล้วนะคะ ปริศนาข้อที่หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นมีสมบัติต่างกันอย่างไร สำหรับคำถามข้อนี้นะคะ นักเรียนสามารถใช้ความรู้ที่เรียนไปเมื่อคาบก่อนนะคะ ก็คือในคลิปที่หนึ่ง แล้วก็ใช้ความรู้ของที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า มาใช้ประยุกต์ในการตอบคำถามข้อนี้ได้นะคะ อย่าลืมตอบคำถามกันนะคะ